สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมือถือรุ่น Infinix Hot 9 นะครับ หรือ Hot 9 นั่นเอง มีอะไรบ้างติดตามครับ ตัวมือถือนะครับจะให้มาที่หน้าจอ 6.6 นิ้ว ตัวนี้จะเป็น IPS LCD นะครับ ความละเอียดจะเป็น HD Plus ส่วน CPU นะครับจะให้เป็น Helio A25 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 1.8 จิก แรมจะให้มา 4 จิก และรอมให้มา 128 จิก ตัวนี้สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด 250 จิกนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 กล้องหลังให้มา 3 ตัว มีกล้องหลัก 16 ล้านพิกเซล f 1.8 และกล้องเลนส์มาโครนะครับ 2 ล้านพิกเซล ถ่ายระยะใกล้ แล้วก็เลนส์สุดท้ายนะครับ เป็นเลนส์วัดระยะอีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีการเจาะรูไว้ทางด้านซ้ายบน มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล สามารถสแกนใบหน้าได้และสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องนะครับ และให้พอร์ต USB Type C 2.0 มาให้ พร้อมกับช่องหูฟัง 3.5 ยังมีให้อยู่นะ แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ตัวนี้ให้มาค่อนข้างเยอะก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์และสีตัวเครื่องนะครับจะมีทั้งหมด 4 สี มีสีฟ้า สีม่วง สีเทา และสีดำ ราคาตัวนี้จะอยู่ประมาณ 3,500 บาทนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปของเรานะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ